ครับผมชื่อแชมป์เอ่ออาชีพเป็นช่างร้านกระจกอยู่ครับอายุสามสิบครับตอนนี้
ตอนนี้ มีปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกความดันครับมีหืดมีหอบมีเอ่อภูมิแพ้
ความดันที่สูงเนี่ยที่ว่าสูงสูงประมาณเท่าไหร่ได้ครับ
เอ่อไปวัดโรงพยาบาลวันนั้นอยู่ร้อยเก้าสิบแปดครับ
ครับ
เวียนหัวครับปวดท้ายทอยครับ
แล้วก็มีปัญหาที่ว่าคือหอบหืดเนี่ยเป็นหนักขนาดไหนได้ครับ
เป็นหนักก็หายใจไม่ออกครับคือ
คอคอตีบเลย
ใช่ใช่ครับแน่น หลอดลมนี่ตันเลยครับเป็นฝ้าที่ปอดครับ
ไปเอ็กซเรย์เจอฝ้าที่ปอด
ใช่ฝ้าที่ปอดครับ
อันนี้กี่ปีได้แล้วครับ
อันนี้น่าจะสองปีสองปีได้แล้วครับใช่ครับ
อ๋อ แต่ไม่ถึงกับจะต้องพ่นยา
ไม่ต้องครับแต่เป็นยาเม็ดกินเป็นยาเม็ดแทน
อ๋อคือคุณหมอจ่ายเป็นยาเม็ด
อ่าใช่ครับภูมิแพ้ก็จะมีเป็นคัดจมูก
อ๋อ
น้ำมูกไหลน้ำตาไหล บ่อยๆก็เกือบทุกวันครับก็เลยลองซื้อกินดูครับ
ก็คือ อ๋อ คือเรากลัวว่าถ้าความดันสูงเดี๋ยวอาจจะปวดหัว
อ่า ใช่ครับกลัวจะน็อกไปเลยครับใช่ครับ
มีทานตัวฮาร์ทสีเหลือง
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวอูมิสีเขียว
ใช่
ทานวันละกี่ซอง ทานเวลาไหน
เอ่อทานผมทานตอนเช้าครับทานก่อนออกมาทำงาน
คือทานตัวนี้ก่อนออกกำลังก่อนออกทำงานแล้วตัวนี้ล่ะครับทาน
เวลา ใช่ ใช่ครับ ทานตอนเย็นครับ
ทานตอนเย็นก็คือทานต่างเวลากัน
อ่า ใช่อาการเวียนหัวทุกวันนี้ก็แทบจะไม่มีนะครับทานมาสองสามเดือนแล้วครับภูมิแพ้ไม่เป็นแล้วช่วงนี้เป็นน้อยมากเลยนานๆจะเป็นทีเลยครับเมื่อก่อนจะนอนหลับหลับยากครับแฟนก็จะทักครับว่าตอนนี้หัวถึงหมอนหลับเลย
อืม อ๋อ เมื่อก่อนเป็นคนนอนยาก
นอนยากนอนยากครับอยากให้ลองครับ
อือฮึ
อ่าได้เห็นเห็นผลดีครับลองลองเราไปลองดูครับได้ผลครับได้ผลครับ
สำหรับคนที่ไม่เคยทานมาก่อนอย่างคุณแชมป์นี้ยังประทับใจทั้งรสชาติแล้วก็แล้วก็ผลลัพธ์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม เชลพาสฮาร์ดทานง่ายพกพาสะดวก